วันนี้เรามาซ่อมรถ Lexus อะไหล่หายากๆให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เรามี Lexus CT 200 เป็นรถซีดานที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะรวมอาการหลายๆรุ่นของรถ Lexus นะครับที่เข้ามาซ่อมกับเรา Lexus เป็นรถที่ขับดีมากนะครับ ราคาตอนนี้มือสองไม่แพง ราคาโคตรตกเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นอู่ Lexus ไปแล้วนะครับเนี่ยข้างหลัง GS 250 คันนี้ใครกำลังรอรถซ่อมพร้อมใช้รอเลยนะครับ คันนี้สภาพโคตรดี ขับดีมากและเป็นตัวเกือบท็อปสุดนะครับ ขาดแค่ซันรูฟเอง เรากำลังซ่อมให้พร้อมใช้นะครับ ข้างหลังเป็น LS 460L นะครับ อาการ กล่องฝาท้ายเปิดไม่ทำงาน เรามีอะไหล่อยู่แล้ว วันนี้จริงๆอ่ะรถหลายคันเข้ามาหาเรานะครับ ด้วยอาการ CT 200เนี่ย blower air มีปัญหานะครับ ไปหลายอู่แต่อู่ไม่มีของ ส่วนใหญ่จะเป็นมือสอง เขาให้เราจัดการสั่งอะไหล่มือหนึ่งนะครับจากญี่ปุ่นมาเลย เราจัดการสั่งอะไหล่นะครับ แล้วก็ซ่อมจอนะครับ เรือนไมล์ที่ค่อนข้าง แตกทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำคอนโซลให้ใหม่ ขับไปบอกเลยว่าลูกค้าบอกว่าซื้อมารถคันนี้มาเนี่ย มันขับดีอ่ะเขาไม่อยากขายขายได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ แล้วก็มีอาการอีกอาการหนึ่งที่เจอบ่อยๆสำหรับรถ Lexus เลยก็คือกล่องนะครับ กล่องต่างๆจะค่อนข้างหายากนิดนึงโดยเฉพาะกล่องเครื่องเสียง มี Lexus GS 250 นะครับ ตัวนี้เป็น Mark Levinson กล่องเครื่องเสียงพังนะครับ เราสามารถจัดการสั่งกล่องจากญี่ปุ่นให้ลูกค้าได้ ลองส่งเลข part เข้ามา ในช่องเราได้นะครับ ใครจะซื้อจะขายจะซ่อมรถ Lexus นะครับ โดยเฉพาะจะสั่งอะไหล่นะหายากๆเนี่ย add ไลน์มาที่ @knowname นะครับ หรือโทรมาที่ 0990966661 ได้เลย จริงๆเรามีอะไหล่นะครับ จากญี่ปุ่นมาตลอด จริงๆ ตอนนี้นะครับ มีคนสั่งอะไหล่ Lexus GSF มาหลายคันเลยนะเดี๋ยวรอชมโปรเจกต์ดีกว่า ไปดูรายละเอียดดีกว่าครับว่ารถ Lexus ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าอะไหล่หาไม่ยากนะ ถ้าคุณอยากได้คุณทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาซ่อมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Lexus CT 200อ่ะคันนี้สภาพสวยมาก ลูกค้าบอกว่าขายไปตอนนี้ก็ไม่ได้ราคานะครับ คันนี้อาการที่เจอนะ คือตอนนี้ blower air เสียงดังมากนะครับ เราจัดการเช็คแล้ว ตัว blower น่าจะเสียนะครับเนี่ยตัว blower ตัวนี้ เสียงมันจะหวีดนะครับ เช็คเรียบร้อย เราเช็คเบอร์เรียบร้อยนะครับ เราจัดการสั่งอะไหล่นะครับ ของแท้เดนโซจากญี่ปุ่นมานะครับ นี่ที่ไหนไม่มีเราสั่งได้นะครับ ไม่กี่วันถึงแล้วเนาะอันนี้เป็นเดนโซของใหม่นะครับ ตรงเบอร์ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ แล้วก็ ลูกค้ามีเก็บนะครับ พวกหนังคอนโซลพวกนี้ที่กรอบแตกเหนียวเนี่ย แล้วก็ตัวจอนะครับที่ จอมันด่างนะครับ เดี๋ยวจัดการ service ให้ เป็นรถที่ใช้ดีมากนะ คันนี้นะครับ นิ่มสุดๆเลย พวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อย่างเช่นพวกเครื่องเสียงจอนะครับ สามารถฝังได้เลยนะ เรามีอะไหล่นะครับ ตัดหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ จริง ๆ CT 200 เป็นรถที่น่าเล่นมาก ๆ นะครับ พอเราใส่เสร็จนะครับ เราจัดการเช็ค แอร์นะ เพราะว่าตัวเก่านะครับ การเช็คแอร์ก่อน ครั้งที่แล้วปกติเวลาเครื่องติดนะ เสียงตัวนี้จะดังนะ ตอนนี้เงียบแล้วนะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะ โอ้แอร์เย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลย รถใหม่เท่าไหร่อ่ะ ช่าง
150,000
โอ้โหไมล์150,000ยังนิ่งขนาดนี้เลยนะครับ ใครเล่น Lexus นะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นอู่ Lexus เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น Lexus นะครับ IS 250นะ เรารื้อเครื่อง เรามีอะไหล่ทั้งคันนะครับ เนื่องจากว่าเรากำลังจะทำ ISF นะ นี่อย่างที่กันชนนะครับ อันนี้อย่างกันชนเราสั่งจากญี่ปุ่นมานะ ลูกค้าให้เราสั่งนะครับ เป็นกันชนตัว RX 270นะ มาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใครอยากได้ทักได้นะ นี่ของใหม่นะครับ นี่ RX 270นะครับ นี่ล้อพวกนี้ล้อ ตัวนี้เป็นล้อ ISF นะครับ อันนี้อย่างเนี่ย อันนี้หัวตัดนะครับของ LS 460L นะครับ ได้ทั้งคันเนี่ย นี่มีอะไหล่ลูกค้าบางอย่าง มีลูกค้าจัดการซื้อไปแล้วเนอะพวกช่วงล่างนะครับ สภาพยังดีมากอยู่เลยนะ เนี่ย พวกนี้ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับ Lexus นะครับ ทักไปได้เลยนะ ตอนนี้อะไหล่เรามีพร้อมเลยนะครับ เกือบทุกรุ่นแล้วนะเนี่ย
เราเช็คเบื้องต้นนะครับของลูกค้านะครับ เราถอดออกมาแล้ว มันซ่อมไม่ได้นะ เพราะว่าเฟืองข้างในอ่ะมันหลุดคอนหมดเลยนะ พวกแกนต่างๆเนี่ย เกลียวต่างๆ ตัวปรับเนื้อนะ มันสะดุดหลุดคอนนะครับ จากการเปลี่ยนนะครับก็คือเรามีอะไหล่นะครับ เป็นหัวตัดจากญี่ปุ่นนะครับสภาพสวยเลยใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะจากการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราแจ้งค่าใช้จ่ายไปให้นะครับ
อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะ IS 250นะครับ คันนี้สภาพสวยเลย ลูกค้าเข้ามานะครับ ตอนแรกจะเปลี่ยนเรือนไมล์นะครับ แล้วก็กระจกมองบนนะ เนื่องจากกระจกมองบนไม่ค่อยดีนะครับ เราเปลี่ยนเรือนไมล์เรามีเรือนไมล์ตรงรุ่นให้อยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็น Mark Levinson ไปนะครับ ปิดเช็ค complete นะ ติดหมดนะครับโอเค ติดหมดแล้ว CT 200นะครับ หลังจากที่เราทำจอนะ เราจะทำการหุ้มนะครับ ตัวที่มันแตกนะครับ คอนโซลเป็นปัญหาปกตินะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจัดการหุ้มให้ใหม่ ลูกค้าอยากเอาไปแบบพร้อมใช้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ จัดการเปลี่ยนคอนโซลให้เรียบร้อยแล้วนะ คอนโซลใหม่แล้วนะครับ รอยเย็บรอยเดิมนะ จอนะครับ ตอนนี้จอกลับมาสวยงามสดใสเหมือนเดิมนะครับ คันนี้มาแก้อยู่ 3 อย่างเรื่องแอร์นะครับ ปกตินะครับ เรียบร้อยแล้วนะ
Lexus RX 270 นะครับ อาการประจำรุ่นนะครับ ที่เราเจอประจำนะครับ ก็คือเสียงดังในคอพวงมาลัยขณะขับขี่นะครับ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ สาเหตุนะครับเป็นตัวนี้นะ นี่นะครับบูชนะครับบูชคอเฟืองพวงมาลัยนะครับ เห็นใส่บูชไหมครับ มันแตกหักหมดเลยเนี่ย นี่ครับ มันแตกกระจายเลยนะครับ เราจัดการนะครับ เบิกของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะเป็นบูชนะ เราจัดการมาเรียบร้อยแล้วครับ เบิก เดี๋ยวให้ ทีมงานเรานะครับ ทางช่างเรานะครับจัดการเปลี่ยนให้นะ เพราะว่า เคสนี้นะครับ การเปลี่ยนบูชเฟืองคอพวงมาลัยนะครับ ต้องรื้อประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่ารื้อเยอะพอสมควรนะ จุดเล็กๆแค่จุดเดียวนะทำให้เสียงดังตอนขณะขับขี่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ
Lexus นะครับ อันนี้เป็นกุญแจแท้ของญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้จะนำกลับมาใช้งานใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อก กุญแจรีโมท ดอกนี้นะครับ เพื่อให้เป็นดอกรีโมทเปล่านะครับ จะได้ลงข้อมูล IMMO ของรถคันใหม่เข้าไปนะครับ ด้วยเครื่องKM100 นะครับ ในการปลดล็อก ก็ปลดล็อกกุญแจเรียบร้อยนะครับ การปลดล็อกกุญแจก็จะมีสมาร์ทการ์ดด้วยนะครับ ในการปลดล็อก ให้เป็นกุญแจเปล่านะครับ กุญแจตัวนี้ลงข้อมูลรถมาแล้วนะครับ ถ้าปลดล็อกก็เราจะต้องมีสมาร์ทการ์ดนะ ก็ทำการปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ดอกนี้ก็จะเป็นดอกเปล่านะครับนำไปโปรแกรมได้นะครับ Lexus GSF นะครับ หลังจากที่ ทำการปลดล็อกกุญแจ ของเดิมแท้ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการโปรแกรมเกี่ยวกับเพิ่มกุญแจรีโมท smart key นะครับ1ดอกนะครับ อันนี้เป็นดอกใหม่นะ อันนี้ปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็ล็อกได้นะครับ ปลดล็อกนะ แล้วก็กด on นะครับ on ก็ start โอเค อันนี้เป็นดอกใหม่นะครับ โอเค สามารถใช้งานได้นะครับ นี่เป็นแจดอกใหม่นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ นี่เป็นฟังก์ชันเปิดฝาท้าย นะ โอเค เปิดได้นะครับ ก็ปลดล็อกนะครับ กระจกพับ ปกตินะครับ ก็ปลดล็อกกระจกกลางปกตินะครับ ส่วนนี้เป็นดอกเดิมนะครับ ของตัวรถนะ ใช้งานได้ทั้ง2ดอกนะครับ
อะไรหลาย ๆ อย่างที่ซ่อมยากนะครับ อันนี้เป็น GS 250นะ ตัวกล่อง Mark Levinson นะครับ ท้ายเครื่องเสียนะ เราจัดการเช็คนะครับ ถ้าไม่มีเราอาจจะต้องสั่งอะไหล่มือสองนะ อันนี้จะเป็นอะไหล่ของ Lexus บางตัวที่หายาก ๆ นะครับ ตัวนี้ยากเพราะมันเป็น Mark Levinson จะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ ใครใช้รถยุโรปรถหายากนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกุญแจนะ อันนี้เป็น Lexus GSF เรานะครับ คันนี้เรากำลังจะปั๊มกุญแจเพิ่มอีกดอกหนึ่งนะครับ โดยใช้กุญแจแท้จากศูนย์นะ เรามีกุญแจแท้นะครับ เบิกจากญี่ปุ่นมานะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการปลดกุญแจแล้วก็ Copy ไฟล์ทุกอย่างให้มันตรงตาม VIN code ทั้งหมดนะครับ รถยุโรปทุกรุ่นนะ ส่วนใหญ่กุญแจสำคัญนะครับ ไม่ได้ทำง่ายๆ เป็นกุญแจเดิมของรถนะครับ เราจัดการสั่งกุญแจใหม่นะ ใครใช้ Lexus นะครับ อยากจะสั่งอะไหล่นะ หรือจะสั่งกุญแจใหม่นะครับ สามารถสั่งได้นะ อันนี้เป็นกุญแจใหม่นะครับ ตรง Lexus GSF เลย ช่างกำลัง Copy นะครับ ตัว VIN code เพื่อทำการสร้างกุญแจขึ้นมาใหม่นะครับ ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ Lexus นะครับ หลาย ๆ คันไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับรถ Lexus เข้ามาหาเราได้เลยนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าอู่เราเนี่ยแทบจะเป็นอู่ Lexus ไปแล้วนะครับเนี่ยข้างหลังนี่ก็มีแต่ Lexus หัวตัดนะครับ IS GS นะครับ แล้วก็ Toyota Crown แล้วก็ LS นะครับ อะไรหลาย ๆ อย่างที่หาไม่ได้เราสต็อกไว้เลย ดังนั้นอย่างเงี้ยข้างในมี Lexus เดี๋ยวรอชมนะครับ เป็น RX 270 ที่เขาอุปกรณ์เสียเยอะมาก ซึ่งไม่มีไหนมีเบิกมือหนึ่งก็ไม่ไหวนะครับ ดังนั้นเอาเข้ามาหาเราได้ ใครเป็นปัญหาเรื่องซ่อมรถ Lexus นะครับ ก็โทรมาที่ 0990966661 ได้เลย บอกเลย Lexus เป็นรถที่ขับดี ซ่อมไม่แพงครับ แล้วก็มาตรฐานรถยุโรปเลยนะ ต่อให้มันเป็นรถญี่ปุ่นก็ตามแต่บอกเลยนะ มันไม่เหมือนโตโยต้าทั่วไปครับ ถ้าคุณใช้คุณจะหลงรักแบบผม สุดท้ายนี้ใครติดตาม Lexus GSF ISF รอดู EP ต่อไปนะครับ มาโหวตกันดีกว่าว่าเราจะทำสีอะไรดี สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย